วันนี้อู้ฟู่พาเที่ยวนะครับ ไปที่ลำพูน ไปสวนไม้ไทยพ่อเลี้ยงหมื่นนี่บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่น ตกแต่งสไตล์ เมืองโบราณนะครับ โบราณของล้านนานะครับนี่ ร่มรื่นมากวันนี้อากาศไม่ร้อนครับ มีเมฆ เต็มท้องฟ้าเลย เขาตกแต่งเป็นเมืองโบราณจริงๆสวยงามสไตล์ล้านนาเลยนะครับนี่ ซุ้มประตูเหมือนกับ ใน พระของเจ้าแม่จามเทวีนะครับคล้ายมากเลย ซุ้มประตูซุ้มอะไร ออกสไตล์ล้านนาเลยนะครับนี่ ค่อนข้างกว้างนะครับนี่มี
หันหน้ามาสิ
ให้เราถ่ายรูปถ่ายอะไรเยอะแยะเลยนะครับนี่
เดินไปเลย
คน คนมาเที่ยวก็เยอะเป็นชาวต่างชาติซะเยอะเลยนะครับนี่ ร่มรื่นมากๆอันนี้เราจะกำลังจะเข้าไปในคาเฟ่นะครับแต่ สำหรับใครที่เอาสัตว์เลี้ยงมาเขาให้นั่งข้างนอกนะครับ ส่วนใคร จะเข้า นั่งในห้องแอร์ก็ได้เป็นร้านอาหารนะครับมีอาหารบริการแล้วก็กาแฟเครื่องดื่ม ผมลองสั่งข้าวซอยแล้วก็ผัดไทยนะครับอร่อย แล้วก็เครื่องดื่มก็จะเป็นมอคค่าแล้วก็ มัทฉะ อร่อยทุกอย่างเลยครับ